เขียดไปอุ้ยดุกครับดุกครับอุ้ยปลาดุกครับปลาดุกครับปลาสามตัวครับนี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บอวนปูกันนะครับวันนี้สองคนป้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วังป้านะครับ เคปากของบ้านอากุ้งนะครับเคถาเทียบเรือบ้านอ่าวกุ้งนะครับ ตอนนี้ปูก็ได้มาแล้ว2ตัวนะครับ ปูมาได้มาแล้ว2ตัวนะครับ เปิดชักมาก็ได้เลยนะครับ2ตัวนะครับ นี่ครับ คอยเล่กันไปเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้จะมีปูมาเยอะมากนะครับ แค่บ้านเราเองนะครับปากของบ้านนากุ้งนะครับ ตัวที่3มาเลยนะครับตัวที่3นะครับนี่ครับ ไส้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ถัดจากตัวนี้ก็จะเป็น ทางไปคลองพารานะครับ นี่ครับ ไปทางนี้ก็ได้นะครับคลองพาราครับ นู่นครับ คลองพารานะครับ ตัวที่เซ่มาแล้วนะครับตัวที่เซ่นะครับ ตัวที่5ตัวที่6นะครับ ได้อยู่นะครับ วันนี้ต้องเรียกว่าคิดได้ค่ายหรือว่าคิดได้ต้มนะครับ เกิดไปอุ้ยดุกครับดุกครับอุ้ยปลาดุกครับปลาดุกครับปลาดุกครับอุ้ย ดุกครับดุกครับอุ้ยครับดุกครับดุกอุ้ย อุ้ยครับปลาคอบ้านอากุ้งนะครับนี่ครับเพื่อครับโรยนัดครับโรยนัดครับ เดี๋ยวปะเดี๋ยว นี่ครับ ให้นาด้วยนี่ครับ ปลาผมเองครับคนนี้ครับปลาจริงๆครับ โอเคปะ ได้เลยปะวางเลยนี่เบื่อครับปลาดุกนะครับ ไซโลนะครับตัวนี้ครับ บ้าวันไหนดูวะ ระวังมันทิ่มนะครับแต่ว่าครับปลาดุกนะครับลากไว้ครับตัวนี้ครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ จริงๆข้องเล่ หน้าเล็กนะครับหายากมากนะครับจริงๆนะครับวันนี้โดนครับวันนี้โดนครับ วันนี้โดนนะครับ วันนี้มีได้ค่ายนะครับ กินก็ได้นะครับ มันเด็ดที่ว่าได้ป่าดุกนะครับ ติดมากับอ้วนปูนะครับพี่น้อง นู่นครับอย่างดินอยู่เลยนะครับ นู่นครับมาแล้วครับปูครับอุ้ย วันนี้เค้นได้นะครับวันนี้เค้นได้นะครับวันนี้ครับ คลองครับอะ อุ้ย คลองอะไรอะ คลองรักอะ วันนี้เค้นได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่เฮลนะครับวันนี้ครับ ได้ปูมาตัวนึงนะครับแล้วก็ปลาเบนตัวนึงนะครับ นี่ครับ อุ้ยดูมาแล้วดู ตัวนี้แค่ได้ตัวนี้แค่ได้นะครับตัวนี้แค่ได้ครับ ปูขี้ไก่ก็มีนะครับ ปูขี้ไก่หรือว่าปูเล็กไฟนะครับ เดี๋ยวนะครับตอนท้ายจะสรุปผลงานให้นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับ เบอร์เดียวลืมท้ายปูบัวเลยนะครับปูบัวครับใหญ่นะครับ ปูบัวนะครับปูบัวครับ นี่ครับวันนี้นะครับพลาดอยู่นะครับ นี่ครับปูบัวกำนี้นะครับ ปูบัวกำนี้นะครับนี่ครับมาแล้วครับ ขึ้นได้เลยวะนะ พอได้เก็บนะครับวันนี้พอได้เก็บนะครับ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอามาแล้วมาเห็นมือเดียว ตัวข้างหลัง ตั้งไว้ก่อนนะครับค่อยปลดทีเดียว มาแล้วครับ นี่แค่หัวเล็กเองนะครับสองตัวครับ สองตัวครับ นี่แค่หัวเล็กนะครับ สามตัวครับนี่ โดนครับโดนวันนี้โดนนะครับวันนี้โดนเต็มๆครับวันนี้ ได้อยู่นะครับวันนี้ครับ นี่แค่หัวเล็กนะครับ มาจากอวนปูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่นะครับ ได้เท่านี้ถือว่าพลาดแล้วนะครับ เทมออกจาก เดอท่าเทียบเรือบ้านอากุ้ง ไม่ถึง5 นาทีนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาแล้วล้ามาแล้วล้านี่ตั้งไว้ก่อน ไม่ได้ลงคลิป อวนปูนานแล้วนะครับ เพราะว่าปูหายากนะครับช่วงนี้ ติดแล้งด้วยครับ แล้วก็ของก็ราคาแพงด้วยนะครับ เพราะว่าหายากจริงนะครับ ของก็ราคาแพงนะครับ อันนี้ปูไข่นะครับ ปูไข่ก็เราปล่อยเสียนะครับ ไอ้ตัวที่ไม่มีไข่ก็เราเอาไปขายหรือเอาไปกินก็ได้นะครับ โอ้ย มาซ้อนทีเดียวสองตัวเลยนู่น ไม่รวมปูไข่นะ ไม่รวมปูไข่ด้วยสามตัว แต่ว่าปูไข่เราปล่อยนะครับ ปล่อยเพื่อว่าจะให้มันไปเกิดลูกต่อนะครับ ที่จริงวันนี้คิดว่าไม่ได้ปูนะครับ ได้ก็ได้แบบเอาไปกินนะครับ ไม่คิดว่าจะได้มากกว่านี้นะครับ ปูโบก็ได้แล้วนะครับ ปูโบครับ ปูโบที่ว่ากล้ามมันอย่างนี้นะครับ หรือว่าบางที่เขาเรียกว่าปูบายนะครับ บางแห่งเขาเรียกว่าปูบาย แต่บ้านเราเรียกว่าปูโบนะครับ โอ้ ก่อนที่ถึงหลักมาแล้วนะครับ ที่จริงบ้านเราใช้หลักนะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับ นี่ครับ นั่นน่ะ หลัก ก็หลักยาวๆ สักนิด แล้วก็ผูกถุงพลาสติกหมายไว้ที่หลักนะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ แค่นี้นะครับ บ้านเรานะครับ น้ำมันตื้นนะครับ เป้าอะไรที่กลับมา วันนี้ก็ 10 ค่ำนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ